ลวดลายอ่อนช้อย งดงามเป็นเอกลักษณ์ภายในวัดต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะทำให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนไปกราบไหว้ขอพร ยังมีความสวยงามที่ติดตาตรึงใจอีกด้วย เพื่อสืบสานศิลปะแห่งความศรัทธางานช่างล้านนา และถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่คนรุ่นหลัง โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา นำเอาลายคำ ลวดลายสีทองบนพื้นสีแดงหรือสีดำ ที่ประดับตกแต่งบริเวณเสา ผนัง ประตูหน้าต่างภายในอุโบสถของวัดต่างๆ ในตัวเมืองเชียงใหม่ มาเป็นต้นแบบการจ้ำลายลงบนผืนผ้า เพื่อเป็นสินค้าสะท้อนเอกลักษณ์ด้านพุทธศิลป์ ของฝากที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว
เทคนิคการจ้ำลายส่วนใหญ่จะใช้ในวัดในส่วนงานเกี่ยวกับงานพุทธศิลป์อย่างเช่นลายเสาวิหารลายจิตรกรรมหลังพระประธานลายแผงคอสองติเกี่ยวกับพุทธประวัติพอหลังจากที่เทคนิคเก่าที่ใช้ทองคำเปลวติดเนี่ยช่างบางคนก็ปรับประยุกต์ใจโดยการใช้สีแตนพอเขาเห็นว่าตอนนี้คุณภาพสีหลายอย่างมันสามารถนำมาใช้กับผ้าหรือว่าไอเฟรมได้นะครับก็เลยนำเทคนิคมันนี้กลับมาใช้เพื่อเป็นการนำรูปแบบของลายพื้นเมืองเนี่ยครับให้เกิดการใจได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผม เขาก็จะดึงเฉพาะจะเป็นลายเครือเถาลายพวกนี้เราอาจจะดึงมาสักดอกหนึ่งเผื่อมันใส่เสื้อตีแบบมันแบบใหญ่นักหรือว่ามันแบบละเอียดเกินไปตีสามารถเขาแก้ได้ครับเพราะหลังจากนั้นเขาก็แตกยอดด้วยการที่เขาออกแบบเองบ้างหรือว่าใครต้องการลายลักษณะแบบไหนเนี่ยครับเอามาใช้กับตัวหนังสือบ้างครับ
วิธีการจ้ำลาย เริ่มจากการแกะลายลงบนกระดาษ จากนั้นนำแผ่นพลาสติกใสมาทาบลายเพื่อแกะแบบ เมื่อได้แบบเรียบร้อย นำไปทาบกับวัสดุเช่น เสื้อยืด ใช้สเปรย์กาวช่วยยึดแผ่นพลาสติกกับผืนผ้า แล้วใช้สีอะคริลิก จะสีใดก็ได้ตามใจชอบ เทใส่จาน ใช้ฟองน้ำจุ่มสี และจ้ำลายลงบนผืนผ้า รอจนสีแห้ง ก็จะได้เสื้อที่มีลวดลายน่ารัก ดูสิคะ ใส่แล้วดูดีมากๆเลยทีเดียว และด้วยเทคนิคจ้ำลาย สามารถใช้กับเฟรมภาพหรือถุงผ้า หรือถ้าสนใจอยากทำลายด้วยตัวเอง ทางโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ก็มีคอร์สสอนให้กับผู้ที่สนใจด้วย
ผมว่างานศิลปะบางทีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็นำไปสู่ที่ว่าเขาต้องการไปเห็นของจริงในวัดวาอารามที่ว่าเออลายแบบนี้มันมาจากตรงนี้เหรอหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไปดูเสร็จเขาชอบลายแบบนี้เขาก็จะได้ห้องเทคนิคว่าเขาจะไปทำต่อเองได้อย่างไรครับก็จะได้เห็นความสำคัญของโบราณสถานประวัติศาสตร์ศิลปะพวกนี้ครับมันจะนำไปสู่ ให้คนหันมามองและมีคุณค่ามากขึ้น
แอลเหนืออยากมีกิจกรรมน่ารักน่ารักแถมได้ผลงานที่ระลึกกลับบ้าน สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ล้านนา Wisdom School โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด